สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน แล้วต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน วันนี้เรามีผักกาดดองครับอร่อยๆอยากจะมาลองทำเมนูอาหารกันสักหนึ่งเมนู จะเป็นอะไรนั้นสักครู่กลับมาครับ หลายครั้งที่เราทานผักกาดดองนะครับก็จะเป็นอาหารแบบเครื่องเคียงซะมากกว่านะครับกินกับข้าวต้มกินกับอะไรพวกนี้นะครับหรือเอาไปทำเป็นต้มผักกาดดองหรือผัดผักกาดดองวันนี้เราลองเอาผักกาดดองมาทำเมนูอื่นกันบ้างเผื่อว่าจะได้รสชาติหรือบรรยากาศที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับเมนูวันนี้เรามาทำทับทิมนึ่งผักกาดดองครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆกับทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของทับทิมนึ่งผักกาดดองกันครับ อย่างแรกเลยครับปลาทับทิมหนึ่งตัวครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเคาะเกล็ดตัดครีบแล้วก็เอาไส้ออกนะครับเดี๋ยวเราอาจจะบั้งมันเล็กน้อยนะครับพร้อมกับโรยเกลือก่อนที่จะไว้นึ่งเพื่อช่วยลดความคาวของเนื้อปลานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับแน่นอนก็มีผักกาดดองครับเดี๋ยวเรามาฉีกเป็นใบๆนะครับแล้วก็ใช้ในการนึ่งนะครับประกอบกันแล้วก็ยังมีพุทราจีนนะครับใช้ที่ต้องการแล้วกันแล้วก็มีกระเทียมสับครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการเจียวซะก่อนเพื่อเพิ่มความหอมนะครับก่อนที่จะเอาไปเป็นราดตัวเนื้อปลาในช่วงสุดท้ายเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ เพิ่มเติมเข้ามาครับก็มีพริกแห้งซึ่งเดี๋ยวเรามาเจียวกับกระเทียมนะครับต้นหอมใบคื่นช่ายนะครับที่จะมาใส่ในช่วงสุดท้ายเช่นกัน อีกส่วนหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็มีขิงซอยนะครับผงปรุงรสประมาณสักหนึ่งช้อนชาก็ได้นะครับแล้วก็ซอสปรุงรสอีกจำนวนหนึ่งอาจจะหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชากว่าๆจะได้ไม่เค็มเกินไปนะครับแล้วก็เกลือซึ่งพูดไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเอาไว้โรยเนื้อปลาเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมเนื้อปลากันได้เลยครับ จัดการบั้งเนื้อปลาก่อนนะครับ จากนั้นโรยเกลือทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะช่วยให้เนื้อปลาไม่คาวมากจนเกินไป จากนั้นเรามายัดไส้ ด้วยตัว ขิงกันครับ เตรียมเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเจียวกระเทียมกันครับ ก่อนจะเจียวกระเทียมนะครับเราพริกแห้งแล้วก็พุทราจีนมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆกันก่อนครับ จัดการสับให้ละเอียดสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวตอนเราเจียวก็จะได้อร่อยยิ่งขึ้น พริกก็แล้วแต่ชอบนะครับจะอยากให้มันเผ็ดมากน้อยแค่ไหนตามความต้องการเลยนะครับ ตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเจียวกระเทียมพริกแล้วก็ตัวพุทราจีนกันก่อนได้เลยครับ กระทะตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพอกระทะเริ่มร้อนเราก็มาเริ่มเจียวกระเทียมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้หอมสักครู่หนึ่งนะครับพอกระเทียมเริ่มเหลืองเรียบร้อยแล้วตามด้วยพุทราจีนครับ แล้วก็พริกแห้ง ผงปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับและสุดท้ายซอสปรุงรส เจียวให้หอมพอประมาณครับและจากนั้นพักไปก่อนแล้วก็มาเตรียมนึ่งเนื้อปลากันได้เลย มาจัดการเตรียมปลาพร้อมนึ่งกันได้เลยครับก่อนอื่นก็เอาตัวผักกาดดองนะครับลงไว้ก่อนเลย แล้วก็จัดการผักกาดดองฉีกเป็นใบๆวางไว้รองพื้น จริงๆมากน้อยก็ตามชอบใจแหละ เอาเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลงหม้ออาจจะเล็กไปหน่อยนะหม้ออาจจะเล็กไปนิดนึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ก็นึ่งไปตามนี้ตามที่มีแล้วกัน แล้วก็ตัวขิงครับขิงซอยโรยไว้รอบๆ แล้วก็พุทราจีนนะครับพุทราจีนก่อนจะใช้อาจจะผ่าไว้สักนิดนึงดีกว่า ได้เนื้อปลาที่เตรียมเรียบร้อยแล้วตั้งหม้อนึ่งเตรียมไว้ได้เลยครับหม้อนึ่งจริงๆแล้วก็ร้อนพอสมควรแล้วล่ะนะครับจัดการเอาปลาขึ้นตั้งได้เลย เดี๋ยวเราจะนึ่งปลาไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตามด้วยสิ่งอื่นๆต่อไปครับ เรานึ่งปลามาได้ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อปลาเป็นยังไงบ้าง อู้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาเติมอย่างอื่นกันต่อไปครับวางตัวต้นหอม แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเรียบร้อยแล้ว ใบขึ้นช่ายสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเรามานึ่งต่ออีกสักห้านาทีครับ ห้านาทีผ่านไปนะครับตัวปลานึ่งก็น่าจะเข้าที่เรียบร้อยแล้วเรามาจัดจานกันได้เลยครับ อืม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ทับทิมนึ่งผักกาดดองครับลองทำกันดูเมนูง่ายๆเลยทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆครับแล้วก็ทำไม่ยากด้วยและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาสำหรับฟาร์มของท่านครับ และทางฟาร์มครับยังมีเทคโนโลยีและเครื่องมือทันสมัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่าน อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยและถ้ากดหัวใจให้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเป็นการสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเรามาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ